โอ้ยวงเงินเต็มต้องทำยังไงเนี่ย
ก็ขอเพิ่มวงเงินสิ ง่ายนิดเดียว ยิ่งถ้ามีรายได้เพิ่ม ยิ่งต้องขอเพิ่มวงเงินเลยนะ A few moments later.
จริงด้วยง่ายไม่กี่ขั้นตอนเอง
บอกเขาด้วยสิว่าทำยังไงบ้าง
ได้เลย ลูกค้าสามารถทำรายการขอเพิ่มวงเงินได้ที่ Umayplus Application หรือ Umayplus Website ก่อนทำรายการเตรียมเอกสารให้พร้อม 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. เอกสารแสดงรายได้ เพื่อเพิ่มโอกาสในการพิจารณาขอปรับเพิ่มวงเงิน ให้ยื่น statement ย้อนหลังไม่น้อยกว่า 6 เดือนเข้ามาเพิ่มนะ ไปดูขั้นตอนการทำรายการกัน 1. กรณีทำรายการผ่าน Umayplus Application เลือกเมนูบริการขอเพิ่มวงเงิน ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวและอัปโหลดเอกสาร กดส่งข้อมูลได้เลย หรือ 2. กรณีทำรายการผ่าน Umayplus เว็บไซต์ เลือกบริการ ขอเพิ่มวงเงิน กรอกข้อมูลส่วนตัว และอัปโหลดเอกสาร กดส่งข้อมูลได้เลย แค่นี้ก็รอผลผ่านทาง SMS ได้เลย อย่าลืมถ้ามีรายได้เพิ่มมาขอเพิ่มวงเงินกับ Umayplus ได้เลยนะ
ยูเมพลัสบวกความสุขให้ชีวิต